สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีโหลดเกม Sniper Elite ภาคสาม ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยเสียงไมค์อาจจะกระตุกนิดนึงครับ พอดีไมค์ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ แล้วก็ก่อนเราจะโหลดเราต้องมีโปรแกรมตัวนี้กันนะครับ uTorrent หรือ BitTorrent หาโหลดได้ ทั่วไปครับ แล้วก็ ผมเห็นหลายคนอาจจะแบบ ตามคลิปอย่างเงี้ย มันเป็นลิงก์เก่าเล่นไม่ได้แล้วเว็บตัวโหลดเสีย ผมก็หามาให้ สำหรับคนที่อยากเล่นอยู่นะครับ ก็ใครมีเล่นแล้วก็ขออภัยด้วย ก็ก่อนอื่นเราก็เข้ามาเว็บนะครับ Pirate Bay นะครับ ตัวนี้พิมพ์ไป Sniper Elite สามเหมือนที่ผมนะครับ กดหาเลย ตอนนี้ผมจะโหลดของตัว Reload นะครับ วิธีโหลดก็ง่ายๆ ไอตัวนี้ผมนับมาถ้านับจากข้างบนตัวอันที่สามครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ลิงก์โหลดตัวเกมไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ไม่ต้องหา กดตัวแม่เหล็กสีแดง แล้วก็เปิดใช้งานแอปนะครับ หรือถ้าใคร ตอนนี้ผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ มันจะเข้ามาเป็นหน้าข้างในอย่างนี้ ถ้ากดมานะครับ มันจะเป็นหน้าอย่างนี้เลย ให้คุณกดตรงนี้ครับแม่เหล็กตรงนี้ครับ ตัวนี้ครับ ดาวน์โหลดตัวตัว torrent ตัวนี้ครับ กดข้างบนนี้ครับ ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ครับ ที่ผมครอบสีน้ำเงินไว้ครับ อันนี้ตัวตอนที่เราโหลดหรือใครที่ หาแบบผมมาครับ เราก็กด ตกลงดาวน์โหลด ตรงนี้มันก็จะขึ้นโหลดให้เราเลยนะครับ ตัวนี้ผม confirm ว่าเล่นได้ ชัวร์โหลดไปไม่ต้องเสียเวลา ก็อาจจะใช้เวลาในการโหลดนานนิดนึงนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้แต่ผมโหลดมาแล้ว เราก็ข้ามขั้นตอนไปเลย ไปดูตัวที่โหลดมาเสร็จ เราเก็บไว้ที่ไหน เราข้ามไปนะครับ ก็ ตัวผมโหลดมาผมเก็บไว้ได้ดี อ่า ตัวนี้ครับ วิธีลงก็ง่าย ต้องมีโปรแกรมตัวนี้จำลองได้ก่อนนะครับ มาถึงจะลงได้ กดไปเลย ดับเบิลคลิกเลยครับ จะกด Run Setup ก็ได้ หรือใครอยากดูข้างในก็ อ่า ตอนนี้ครับ กด Setup ไป ขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ <coughs> ตอนนี้ผมลงไปแล้วนะครับ ก็เลือกไดที่เราจะลงไว้ ก็ กด next ไป ก็อันนี้ก็ ไอคอนไว้หน้าจอนะครับ ตัวที่ติ๊กถูกไว้ ติ๊กถูกไว้ next ไป ก็กด install ลงเลย แต่ทีนี้ผมลงแล้วก็ พอ install จบเสร็จ มันจะให้เรา crack นะครับ นี่คือตัว crack ของมัน ให้เราก๊อป จังหวะนี้ดูครับก๊อปข้างหน้านี้หมดนะครับ คลิกขวา copy ไว้ แล้วเราเข้าไปหาตัวเกมที่เราลงไว้ ไว้ไว้ตรงไหน หลังจากที่ install เสร็จ เราจะเลือกไว้ได้ C ได้ D ก็แล้วแต่ แต่ผมเลือกไว้ได้ได้ D มันหาง่ายไง ผมไม่อยากลงได้ C โปรแกรมเยอะ ก็ นี่ผมก็ไว้ตรงนี้ผมก็เขียนชื่อไว้อ่าปุ๊บเข้ามาหา ให้ก๊อปแล้วก็วางตรงนี้เลยนะครับ กดวางเลย กดวาง กดวางปุ๊บ ก็ กด ตกลงตกลงเรื่อยๆก็เล่นได้เลยครับไม่ยากตอนนี้ สำหรับ ใครที่อยากเล่นผมบอกเลยว่าเล่นได้เปอร์เซ็นต์กดก๊อปแล้วก็วางวางตรงหน้าจอตัวตัวนี้เลยนะครับหน้าด้านนี้เลย มันก็จะขึ้นนี้กดเยสไปเลยเพราะตอนนี้ผมผมแคกเรียบร้อยแล้วแต่ผมกำลังกำลังเล่นอยู่แต่ยังไม่จบเล่น ได้ ไปหลายวันแล้วครับ มัน ค่อยๆเล่นไปก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ทำไว้เพื่อสำหรับคนที่อยากเล่นแล้วเล่นไม่ได้ก็ฝากกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ